บ้านทุ่งลุยลาย
แปะพูดเป็นไง
ดูสิ ดูท่ายืนซะก่อน เห็นไหมกุลสตรี
อุ้ยกูเลยสตรีนเลย
เฮ้ยกุลสตรีถูกแล้ว
เออสตรีน
พูดให้มันถูกดิ
นั่นแน่กูพูดผิด
เฮียขอดเป็นอะไรนักหนาเนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นไรหรอกไงมึงชอบกูก็ชอบ
ทำไมต้องคอยว่าตลอดเลย
แล้วพอเขาพูดถึง
ไม่ว่าอะไรหรอก
งานวัดไหมเนี่ย
อีควรก็ไปว่าเขา
เออ
มึงก็อย่าไปว่าเขาบ้างสิ
เป็นไงสมควรมึงอะเออเอากิ๊บไปติดหางหมูอะเป็นไง
เออสมควร เดี๋ยวกูต่อยแม่ง
ดีจริง
พี่ทำไร
นั่นแน่
ๆ เข้าไปคุยนะ
เออ
เออ
เห็นที่ใจที่คุยยื้อรออยู่
เออปลอดภัย
ว่าอีกครั้งนี่มีร่าง
ไม่มีร่างแล้วจะยืนได้ไงเราเอ้ย
เออ
เห็นมันยืน
ค้างจ๋าค้างจ๋าค้างจ๋า
จ้าไม่คุยกับมึงวะ
ได้ไหมยังไม่หวานยังไม่หวานไม่ไม่หวาน
นี่คนเนี้ยได้แน่ๆ
เออเอา
นี่ทำอะไรนี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับมีรางวัลกับเพจสอนรามครับ
ครับ
ยังรออีกค้างด้วย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนี่ไงเขา
นี่
ครับพี่เอากุ้ยช่ายมาให้
ใจดีให้แล้วเขาต้องให้ครบคน
สรรเสริญแท้
ค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
แน่
ขอบคุณครับ
ของรางวัล
ครับ
ขอบคุณครับ
ฮะ
กินกุ้ยอุ้ยกุ้ยช่ายอร่อยมากครับผมกินประจำครับ
ครับผม กินครับผม ผมนี่
ชอบกินมากครับ
กินตั้งแต่เมื่อวานเลยเนี่ย
มึงไม่ได้กิน มึงกินไก่ทอดมึงอย่าเถียงกู
ดีครับ
ขอบคุณเจมอนนะครับเจ้าของขนมกุ้ยช่ายครับนี่
กูกิน ลองไม่เห็น ครับผม
คุณแม่นะคะ
มอบรางวัลให้กับน้องน้องเพชรและศิลปินในทีมงานของเรานะครับขอบขอบคุณ
ค่ะ
เลยเหรอ
ขอบ
นุ่มเลยกุ้ยช่ายอะกินนะ
อ่า
เออเมื่อไหร่มันจะคุยกับมึงสักที
เอ่อ ค้างจ๋า
รออยู่เนี่ย
ค้างจ๋า
มึงไม่คิดจะกลับมาเลยไงคะค้างๆอย่างเดียวเลยไงคะ
มึงไม่ได้จะกลับนะ
ค้างค้าง
จะหายหน้าแตก
เขาเรียกชื่อมึงเขาไม่ได้บอกแกนอนค้าง
เอ้ย
หมายคนไม่ใช่โรงแรม
พ่องตายเหรอ
อุ้ยพ่อมึง
จ้ะ
พ่อมึงเอามาด่าพ่อมึงนั่น
จ้ะ
พ่องพ่อง
ห้อง อืมใครคือพ่อง
เสียเวลากี่โมงเนี่ย
วัยรุ่นวัยรุ่นไงเขาว่ากันแบบนี้
อ๋อ คุยกับมันดีๆดิเข้าถูกจุดถูกจุดหน่อย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ถูกจุดหน่อย
ไอ้คนนี่กำลังหาช่องอยู่
ห้องมาก
เอ่อพอดีว่า คือวันนี้เนี่ยพี่ขุน <laughs> ก็ตั้งใจ ตั้งตั้งใจจะมา
มึงพูดสักที
ตั้งใจจะมาหาน้ำค้างคือ
เออ
คือว่าคือพี่น่ะมี มีอะไรอยากจะมาบอก
แล้วมึงช่วยกอแผ่นหน่อยดิ
เนี่ย
กูยืนเก่งเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย
คือว่า
ไอ้ขุนมึงจะพูดอะไรก็รีบๆพูดมาสักทีได้ไหมเนี่ยกูยืนบิดไปบิดมารอมึงพูดอย่างนี้จะเป็นขี้คู่ขี้ไม่ออกเลยเนี่ย
คือพี่จะถามว่า เอ่ อน้ำค้าง วันนี้น้ำค้าง
เอาสิมึงก็จะทีที่น่ะ
คือพี่อยากรู้ว่าเอ่อวันนี้น้ำค้างเอ่อ
เอาเอ้ยเอ้ย
ให้นมลูกหรือยังจ๊ะ
ไอ้บ้า มึงบ้าปะเนี่ย อีกครั้งมีลูกที่ไหนล่ะเออ
กูมีที่ไหนฮะ
เอ่อ
ลูกคนข้างบ้านหรือเปล่าที่มึงเห็นน่ะ กูยังโสดอยู่ไอ้ขุน
เออ มันยังโสดอยู่
พี่ พี่เก่งไงพี่เก่งโทษนะขอโทษนะน้ำค้าง
เสียงขึ้นมาจะรีบเนี่ย
คือ
โอ้โหปวดทักที
พี่มีอะไรจะมาบอก
เออ มึงบอกเขาทีว่า
มาจะกล่าวบทไป
เออเออ ไม่บอกก็ร้อง
ถึงชายคนหนึ่ง
ลงกันเยอะเลยกูอะ
ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันๆได้แต่ละเมออกชายเฝ้าเพ้อแสนเปลี่ยว
บอกก็บอกอย่าล่อนมากเลย
อยากเกี่ยวใจเธอ
จับคิ้วเลย
มา ครอง
ไกลแล้วไกลแล้ว
เพราะพี่รักน้อง คนเดียว
ทางยิ้มแล้ว
เอ้ ยยิ้มแล้วเว้ย
จิบหายอะไรเล่า
เฮ้ย
อุ๊ยน่ารำคาญจริงๆเลย
อะไรวะน่ะ
มันพูดจาไม่พอ
ร้องไม่เจ็บ พูดเพราะ
เนี่ยเหรอ
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยเห็นไหม
เหรอ กูชักไม่มั่นใจแล้วว่ะ
น้ำค้างพี่ร้องไม่เพราะเหรอ
อย่ามาล้อมคอกออกไปคุณ ไม่มีสกุลอย่ามาเกี่ยว
ไม่ได้ดูตรงเองเลย มึงมึงพูด
เอ็งตำว่าเกือกอย่าเสือกมาเกี่ยว อย่ามาข้องเกี่ยวก้าวไก่
พี่ชอบน้ำค้างนะ
น้ำค้าง สวยสดประดุดดังเพชร
ไปไหนอะพี่ไปเป็นเพื่อนได้หรือเปล่าน้ำค้าง
อย่างเอ็ง ก็แค่เศษเม็ดทรายทุบ
อุ้ยค้างด้วยอ่ะค้าง
เล่นเอาเจ้าขุนยืนงงเลย.
ค้างด้วย